นะครับนักบินโดนครับคุณผู้ชม งัดได้ไหม ยกได้ไหมยกเลยเออยกเลย นี่ครับโอ้โห โดนเกี่ยวมาครับตัวนี้
เกี่ยวครับผม
แต่ไซส์สวยครับไซส์สวย ก่อนหน้านี้นะบินก็ได้ไซส์นี้ไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ อ่าตัวนั้นเข้าปากนะ อันนี้ฝนตกพอดีเลยมันได้เปิดกล้องนะครับ เอออันนี้ ฝนเบาแล้วครับก็เลยเปิดกล้องนะ นี่ครับ ถือว่ามีไซส์ครับวันนี้ อืม ก็สวัสดีนะนะสายตกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาซ้ำที่หมาย เอ่อบ่อตกปลาครัวริมน้ำนะครับ วันนี้มากับน้าบินนะครับสองคนนะครับเพราะว่าน้าเต่า ติดภารกิจนะครับผม ก็ วันนี้ผมก็ตีหน้าดินไปด้วยนะครับสองคัน วันนี้ผมมาก็ไม่เต็มร้อยนะร่างกาย อาการปวดหลังกำเริบนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดหนาขึ้นมาอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวถ้าได้ปลาไงเดี๋ยวผม ถ่ายภาพให้ดูนะเปิดกล้องให้ดูตอนนี้ก็ขออนุญาตปิดกล้องไปก่อนนะครับเพราะว่า ต้อง save เรื่องฝนด้วยนะ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อครับผม
ตอบตอบไม่กดได้เลย
อืม
ไม่ได้กินตอนไหน
ผมก็ส่องปุ๊บเงียบเลย
แต่ไม่ชอบเลย
กุ้งมันยังอยู่ ไม่กินกุ้งเหรอ
อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง มือถือแต่เบ็ดหาปูหาปลา ปืนผาหน้าไม้ไม่เคยมี เรื่องตีเรื่องต่อยฉันต้องขอที ถึงฉัน
ตู้วนครับเฮ้ยโดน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 อุ้ยตึงมือตึงมือตึงมือ
หน้าตาไม่ดี
ตึงมือตึงมือ
แค่เพียงรูปกาย
อุ้ยได้ตัวแล้วครับคุณผู้ชม
หน้าตาเหมือนโจรแต่อ่อนโยนจริงใจ
ได้ตัวครับได้ตัวครับ
หากินกันไปไม่เคยคิดร้ายใคร
งัดเลยครับ เอาเลยรีบงัดก็รีบงัดดิ
หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป
รีบรีบ ลีลาอยู่ได้นะ
อยากให้รู้ไว้
โอ้ย
ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง
ตึงปากครับ
หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป
ได้แต้มครับคุณผู้ชม แต้มที่สามของผมนะ แต่เป็นแต้มที่สามที่ได้ตัวนะครับเพราะว่าอีกสองตัวนั่นคือ
อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง
มันเป็นไซส์ ขวดนมนะครับ
จอมโจรฟิชชิ่งยาฮ
คือ ตัวเท่านี้นะสองตัวแรกเลยนะ
ู
ก็เลยไม่ได้นั่นเพราะตอนนั้นฝนยังตกอยู่นะ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่ฮะ แต้มแรกครับผม เอาไปแล้วครับพี่โอ้โหหลุด อือหือ
แก
สับลอกร้องเลยครับ
น้ำไปเยอะ ภาพอย่างนี้ใครจะใครๆก็ตกใจ
โอ้โห
ภาพเด็ดเลย
เอาฮะประจังผมได้ลงน้ำแล้วครับ
เป็นเป็น
ไม่ได้แต้มครับผม สู้ๆครับฝนตก ฟ้าร้อง เราก็มา ไปอีกแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหแต่ไม่โดนครับ โอ้โห
น้องอ่อนไปหน่อย
เมื่อกี้ผมปรับรูดตั้งเอ็นไง ตั้งตั้งทุ่นเลยลืมปิด โอ้โหเสียดายครับ
แต่ว่าโหทั้งฝนทั้งฟ้านี่มันไม่ไหวนะ
โอ้โหตอนนี้ผมรู้สึก เวลาเข้าบ่อทีไรอากาศมันอย่างนี้ทุกทีเลย หลังๆมาเนี่ยสังเกตมาช่วง เดือนสองเดือนมาเนี้ยเนาะ จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแม้กระทั่งเข้าบ่อเหมานะครับเจ็ดร้อยก็เจออากาศอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่
โอ้โห
เคยกับโดนเลยมาพ่อแบบสบายๆมาก
คือเจ็บตัวทุกแมตช์เลยครับช่วงนี้ ศูนย์ครับ โอ้โหหมุนติ้วๆเลยครับคุณผู้ชม ตัวนะครับ มาพร้อมกดนมครับตัวนี้ โอ้โหเยอะครับน่าจะปลาเล็กลุมเนี่ย ไม่ไม่ได้เข้าปากนะตัวนี้เกาะข้างมา โดนไหม
สวัสดีเลย
อืมได้ขวดนมมาอีกแล้วครับ
รู้เลยครับอย่างนี้ รู้ทันทีเลย วัดช้างไม่คิดถึงวัดช้างไม่ได้
แม่ทำท่าจะไหล ชัดเจนครับเล็กแน่นอน
เล็กแน่นอน ไปได้เลย
เอ้าโดนครับ โอ้โห
สาย
กินแล้วก็นิ่งโดนครับ แม่ เกาะตูดมาเลยครับ ผิดพลาดทางเทคนิค
สามกิโล สามสิบกิโล
ไม่ไม่ไม่เกินเนาะ
โอเค
นี่ครับผู้ชม ก็วันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับ ก็ได้ เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย ไหนน้ำบินยกไอ้ไอ้นี้หน่อยดิ เออ ให้เห็น เออ นั่นแหละ แล้วก็ได้ ปลานิลนะครับ ใช้ฝ่ามือสามตัวเนาะที่เหลือก็จะเป็นปลาตะเพียน ครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวผมให้น้าบินไปเลยนะครับ นี่ก็ จะให้น้าบินไป ทำกินนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวผมให้ พาน้าบินไปนะครับ ก็เดี๋ยวให้ให้น้าบินกลับก่อน เดี๋ยวผมจะอยู่เป็นเพื่อนน้าเต่าก่อน เพราะว่าน้าเต่าอุตส่าห์มาหามาตอน อ่าบ่ายสามได้มั้งน้าเต่าเนาะ
ช่างว่า
บ่ายสองบ่ายสามประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมนั่งตกเล่นเป็นเพื่อนน้าเต่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวสักห้าโมงหกโมงก็กลับ นะก็สำหรับอ่าทริปนี้นะครับ ก็ กระท่อนกระแท่นนิดหน่อย
ครับ
<laughs> เจอทั้งลมเจอทั้งฝนนะครับ โอ้แดดมาตอนแรกก็เหมือนจะดีพอสักพักหนึ่งฝนตกซะงั้น ก็อย่างนี้ยังมีผลงานให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ ก็ไว้เดี๋ยวพบ กัน อี พี หน้าว่าจะไปออนทัวร์ที่ไหน
ครับผม
ครับ แล้วก็มีใครไปร่วมทริปบ้างอะไรบ้างไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้าเต่าสวัสดีอ่าเดี๋ยวอยู่ต่อนี่หว่า
สวัสดีครับ
โอเคครับผมอันนั้นบินเอาเอาถุงมาใส่ปลาเลย
แม่น้ำอะไรครับ ป้าไปกลับไปแล้ว